มาครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหา Toyota Vios อยู่น้องมีมาแนะนำหนึ่งคันกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า MID คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะที่สำคัญคันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลหรือ หก เดือนรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอน บอกเลยคันนี้โคตรหล่อครับพี่ไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกไฟ daytime running light มาให้กระจังหน้าสีดำเงาๆเลยเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มกระจกข้างแบบพับไฟฟ้าล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานขอบ สิบห้า นิ้วนะผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมชมคลิปตัวเต็มให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์นะครับที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรดเอน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับวันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะผมกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า MID คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ผมเปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย แต่ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลหรือ หก เดือน รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผมเรามาเริ่มมาจากด้านหน้าก่อนนะครับผมน้องบอกเลยคันนี้ใหม่มากจริงๆนะครับผมไฟด้านหน้าของเขาได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะผมและที่สำคัญคันนี้มีไฟตัดหมอกหรือว่าไฟ daytime running light มาให้เรียบร้อยเลยโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับผมฝากระโปรงนะผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยระยิ้มให้เห็นเลยนะครับ กระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับทะเบียน สามศูนย์สองสอง นะครับผมคันนี้เปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย โลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมมันเรียบร้อยเลย ไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยผมได้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกหรือไฟ daytime running light มาให้เรียบร้อยเลยเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มเลยนะผมกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะผมน้องเช็คมาให้เรียบร้อยเลยผมเป็นกระจกแท้ๆจากโรงงานทั้ง บานทุกบานเลยนะผม อ่าโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลย คันนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วมานะผมแล้วก็ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วย คันนี้นะผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยผมน้องยังไม่ได้เก็บสภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรีบมาถ่ายๆให้พี่ๆดูก่อนนะผมคันนี้รัดมากยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ นะครับ แล้วก็เป้าโช้คนะผมไม่มีรอยแตกรอยหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มแน่นอนคันนี้เพิ่งเข้ามานะผมยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับ คันนี้นะผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยนะครับผมน้องรีบถ่ายให้พี่ๆดูก่อนเลยนะครับ มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็คันนี้ยังไม่มีคิ้วกันสาดนะพี่ๆท่านใดดูคลิปนี้นะครับผมสามารถทักหาน้องได้เดี๋ยวน้องแถมคิ้วกันสาดให้ได้นะครับผม ด้านในของเขานะผมคุมโทนเป็นสีดำนะครับได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยและที่สำคัญคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ หัวเกียร์ไม่มีการลอกร่อนแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีช่องใส่เอกสารมาให้เรียบร้อยเลยนะผม หัวน็อตเสา เอ ไม่มีการแขกไปเยี่ยนแน่นอนครับผมน้องกล้าการันตีและผมกล้ารับประกันโครงสร้างไม่มีการ พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอน แล้วก็ซอกมุมต่างๆ น้องถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับผม แผงประตูเดิมๆจากโรงงานนะครับพี่ๆไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย แล้วก็ตรงนี้ก็ได้เป็นสี red gold มาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะผม กระจก part เดิมทั้งคันนะผมน้องเช็คมาให้แล้วเป็นยี่ห้อโตโยต้าแบบนี้เลย หัวน็อตเสา บีนะผมก็ไม่มีการแขกไปเยื่อนแน่นอน สีเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะผมแผ่นเพจนะครับผมไม่มีละอองทรงละอองสีแน่นอน หัวน็อตนะครับผมต่างๆเดิมๆทั้งคันนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเอารถคันเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะครับคันนี้น้องบอกเลยหัวน็อตเสาบีไม่มีการแขกไปเยี่ยนแน่นอน คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้ามีนบุรีกรุงเทพมหานครนะผมหรือว่าพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกนะผมสามารถ add ไลน์หาน้องได้เดี๋ยวน้องส่ง location ให้ครับล้อแม็กเป็นขอบสิบห้านิ้วได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลย คันนี้นะผมเบ้าโช้คนะผมไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มแน่นอน น้องถ่ายให้ดูโครงสร้างทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผม คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับเป็นรถปลดวางจากหน่วยงานข้อดีของเขาเข้าศูนย์ทุกหนึ่งหมื่นโลแล้วรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนกระจก part เดิมทั้งคันนะผมน้องถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยคันนี้มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ไฟดวงที่สามติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ด้านหลังของเขานะครับผมมองบอกเลยว่าหล่อมากจริงๆผมให้มันเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วก็โลโก้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยคันนี้มีกล้องถอยมาพร้อมเลยนะผม แล้วก็ไฟทับทิมด้านหลังมีมาให้พร้อมนะผม โคมไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ ด้านหลังกันต่อนะครับผมห้องเก็บสัมภาระของเขากว้างขวางมากครับพี่ๆสามารถใส่กระเป๋าเดินทางหรือว่า อาสายตีกอล์ฟนะครับผมก็โอเคนะคันนี้น้องบอกเลยกับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย นะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินของเขาจะได้มาเป็นล็อกกระทะแบบนี้เลยแล้วก็แม่ลงแม่แรงมีครบนะครับผม โครงสร้างต่างๆนะผมน้องบอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันนะครับ คันนี้นะครับผมได้มาเป็นซีลทางมะพร้าวแบบนี้เลยเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่แบบนี้เลยนะผม อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานจะมีแบบนี้ทุกคันนะครับพี่ๆแล้วมาดูส่วนต่อ ของด้านในกันต่อนะผมโครงสร้างนะผมน้องถ่ายกันดูกันแบบนี้เลยเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามานะผมยังไม่ได้เก็บสภาพเลยนะครับพี่ๆ น้องบอกเลยเข้ามาใหม่ๆเลยแล้วก็รีบถ่ายให้พี่ๆดูก่อนนะครับผมให้พี่ๆดูก่อนใครเลยนะครับคันนี้หัวน็อตด้านหลังผมไม่มีการแขกไปเยี่ยนแน่นอนฝาท้ายกระโปรงหลังนะผมน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมดูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยแล้วก็แผ่นกันความร้อนมีมาให้นะครับคันนี้ คันนี้เป็นรถปลดว่างจากหน่วยงานนะผมเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลหรือหกเดือนแล้วการโครงสร้างไม่มีการจับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย คันนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับผมใช้กันแบบเหลือๆแน่นอนน้องบอกเลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะผมเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะครับผมแล้วก็มือเปิดของเขาเป็นแบบ สีเดียวกับตัวรถเลย ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะผมได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยคันนี้น้องบอกเลย ใช้กันแบบเหลือๆแน่นอนแล้วมาดูส่วนต่อของด้านหลังกันต่อนะผมด้านหลังของเขาน้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากครับพี่ๆได้มาเป็นเบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดแน่นอนแล้วก็ได้หัวหมอนสองหัวนะครับผมตรงกลางของเขานะครับผมมีที่วางแก้วน้ำมาให้หนึ่งจุดนะครับ เบาะหนังตึงๆฟูๆเลยแล้วก็ผ้าเพดานผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเจิมแน่นอนใสสวยใสๆแบบนี้เลยนะครับผม หัวน็อตนะครับผมเสา A เสา B นะผม เดิมๆนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนน้องกล้าการันตีหรือว่ารับประกันได้เลยครับผมสามารถนำรถที่บริษัทเข้าเช็คศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยครับผมหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะผมรับ อ่าส่วนมากรับแต่รถเกรด A เข้ามาขายนะผม กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยมือเปิดเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับส่วนด้านอ่าเรามาดูส่วนด้านในกันต่อนะผม ฝั่งคนขับมันนะผมหัวน็อตเสา A ไม่มีการแคบเลียนแน่นอนน้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยเหมือนพี่ๆมันเดินดูรถที่สาขาเลยนะครับผมมือเปิดของเขานะผมเป็นสีดำแบบนี้เลยแล้วก็มีสีเลโก้มาให้ อุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบนะครับผมฝั่งคนขับจะเป็นกระจกอ่าแบบออโต้นะผมมี central lock มาให้แล้วก็กระจกมีมาให้พร้อมนะครับผมแต่คันนี้น้องบอกเลยว่าได้กระจกข้างแบบแบบพับไฟฟ้านะผม อ่าสามารถปรับตรงนี้ได้เลย กุญแจของเขาเป็นแบบไขแบบปกตินะครับ แล้วก็หัวน็อตเสา B นะครับผมหัวน็อตสวยๆเลยผมไม่มีการแขกไปเยอะแน่นอน น้องถ่ายให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะผมสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผม เดี๋ยวน้องขออนุญาตเข้าไปในรถนะครับ พวงมาลัยของเขานะผมไม่มีการลอกล่อนเลยนะครับผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเข็มนะครับผมน้องขออนุญาตสตาร์ทนะครับ อ่า คันนี้นะผมเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกิโลเมตรนะครับผมเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะนะครับพี่ๆ เครื่องเสียงวิทยุนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ touch screen มาเรียบร้อยเลย แล้วก็ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับผมสามารถปรับ ตรงนี้ได้เลยนะครับหัวเกียร์นะผมไม่มีการลอกล่อนเลยแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะครับผมพอหนังตึงๆฟูๆเลยนะผมไม่มีรอยฉีกรอยขาดแน่นอน คอนโซลหน้านะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยแบบนี้เลยนะครับ น้องบอกเลยครับผมพี่ท่านใดสนใจคันนี้นะผมสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับพี่พี่ท่านใดมาไม่ถูกนะผมสามารถ add ไลน์หาน้องได้นะผมเดี๋ยวน้องส่ง location ให้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ มาครับพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมสามารถ add ไลน์หรือว่าทักหาน้องได้เลยครับผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยน้องบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะผมเปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ตกอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย นะได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลหรือหกเดือนรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนไฟด้านหน้าได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกหรือไฟ daytime running light มาให้กระจังหน้าเป็นสีดำเงาๆแบบนี้เลยผมตัวเครื่องเงียบๆเลยนะครับผมคันนี้น้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ หัวน็อตนะผมฝากระโปรงไม่มีการแขกไปเยอะแน่นอนน้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลย แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะผมมีมาให้พร้อมเลย รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะผมเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับผมเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยแต่ที่สำคัญหัวน็อตทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนน้องกล้าการันตีหรือว่ารับประกันได้เลยครับผมหากพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับสามารถนำรถเข้าตรวจที่ศูนย์ได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะผมน้องซื้อคืนจำนวนนะครับ คันนี้นะผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่ได้เก็บสภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่มีให้เห็นแน่นอนครับผมและที่สำคัญนะผมก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะผมเน้นย้ำกันอีกรอบนึงนะครับผมกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า MID คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเอารถคันเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมและที่สำคัญคันนี้ได้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลและ หก เดือนรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขาดแน่นอนครับผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ